สวัสดีครับ สวัสดีจากร้านมิกมิวสิคนะครับผม นี่จะประกอบตู้เสียงกลางพร้อมใช้งานนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ท่านไหนที่ต้องการ ตู้พร้อมใช้งานนะครับผมจะเป็นตู้หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สเปคตามนี้นะครับผมมีตู้ตู้เปล่านะครับผมตะแกรงปั๊ม นะครับตะแกรงปั๊มครับ ตะแกรงปั๊มสลักลูกปืนนะครับสลักลูกปืนแล้วก็ชุดแขนโรงงานมือจับเหล็กนะครับผม ตัวนี้แล้วก็พร้อม network นะครับผม network อย่างดีนะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นดอกของคานี้ใช่ไหม เค สิบสอง เค เอ สองสอง ไอ ไอ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ สี่ร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ สเปคนี้นะครับผมแหลมเป็นคอมสี่สี่นะครับสเปคนี้ ดอกโครงหล่อ สี่ร้อย วัตต์กับ สีแหลมนะครับผมแล้วก็ตู้ตะแกรงปั๊มชุดแขนโรงงานนะครับผม สเปคนี้ใบ ใบละ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนี่ครับ ตู้สวยๆเลยครับผมตะแกรงปั๊ม สวยๆ นี่ครับ ใบละ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับผมชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผม สี่ใบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน พร้อมเฟรมนะครับผม พร้อมเฟรมแขนนะครับผมนี่สี่ใบเป็นชุดนี้เลย สี่ใบนะครับผมชุดละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมที่วิท่านไหนที่กำลังหาตู้เสียงกลางนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผม ก็สเปคตามนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับผมเป็นดอกคานี่อ่า คานี้ตัวใหม่นะครับผมเป็นแต่โครงหล่อนะครับผมสี่ร้อยวัตต์นะครับแล้วก็แหลมคอมสี่สี่ นี่ครับผมประกอบ ก็สเปค ตู้สวยๆตะแกรงปั๊มนะครับผมตัวนี้ใบละ สี่พันแปดร้อย บาท สี่ใบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมที่ ที่กำลังหาตู้เสียงกลางพร้อมใช้งานนะครับผมหนึ่งชุดหนึ่งนะครับตู้นี้เป็นมือจับ มือจับเหล็กนะครับผม จับเหล็กตะแกรงปั๊มสวยๆอย่างนี้นะครับผมชุดแขนโรงงานนี่ครับ พร้อมสลักลูกปืนให้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับชุดแขนโรงงานพร้อม เพจหลบฝนอย่างดีนะครับผมตัวนี้สวยๆเลย ใบละ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นตู้ของใหม่แกะกล่องนะครับผมมือหนึ่งนะครับ นี่ตู้เสียงกลางพร้อมใช้งานดอกโครงหล่อนะครับผมพร้อม network นะครับ สวยๆนะครับเสียงดีครับตัวนี้ จัดไปใบละ สี่พันแปดร้อย บาท สี่ใบหนึ่งชุด หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจะได้เฟรมหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ พร้อมใช้งานนะครับผมเราติดปรินเตอร์ตะแกรงปั๊มให้เรียบร้อยนะครับผม จากร้าน Mix Music บุรีรัมย์เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สอง ห้า หก หนึ่ง สาม สอง สองนะครับผม สวัสดีครับ